โอ้นี่นี่คืออะไรครับผม
อันนี้กล้องมองหลังกล้องถอยพี่
กล้องถอยเหรอครับ
ใช่กล้องถอยถ้าถ้าเราจะ เขาเรียกอะไรเราจะ ขับเลยหน้าเราต้องตำแหน่งเกียร์ดีเราต้องเลื่อนมาให้สุดเลย
โอ้
อ่าอันนี้เลย
นี่เบรกมือลงยังครับ
อันนี้มาลงยางกดลงพี่โอเค
ไปเลยนะครับ
ไปเลยพี่
โอ้ยขอโทษนะครับรถใหม่ไม่กล้าไม่กล้าอะไรเร็วเหมือนรถคันเก่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs>
คันนี้ล้านหกเหรอครับพี่
เออ ร้านเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูราคาก่อน ถ้าเป็นโฟมันล้านหนึ่งล้าน หนึ่งล้านเจ็ด แสนห้าหมื่นเก้าพันตัวโฟนะ
โอ้
แต่ถ้าเกิดตัวขับสองนี่มันจะอยู่ที่ประมาณมันจะห่างกันประมาณแสนนึงอะพี่
โอ้ครับ
ตอนเนี้ย
บอกหน่อยนะครับไปทางไหนครับ
ทางนี้นะพี่ทางนี้เลยเดี๋ยวเราไปวนยูเทิร์นนู่นกันเลย
ถ้าผมเหยียบจะเป็นไรไหม
ไม่เป็นไรรีบเลยพี่
เหยียบเลยนะ
เออลองเหยียบเลย อันนี้อยู่หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะพุ่งดีนะ
ขับสี่เอ้ย สามพันไหมครับ
สามพันครับตัวนี้
โอ้
นี่เราพาออกข้างนอกนะครับ
เซลเซลมีอะไรบอกก็บอกได้เลยนะครับผม
ได้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า อ่าตัวนี้เบามากแล้วก็จะมีระบบ
พวงมาลัยไฟฟ้า
เอ ดัส ซึ่งเราจะจับเส้นเลนเวลาจะออกนอกเลนนะปุ๊บพวงมาลัยมันจะดึงคืนเลยแต่มันต้องจับเส้นให้ได้ก่อน อ่าเดี๋ยวเราอ้อมไปทางเลี้ยวซ้ายไฟแดงก็ได้พี่
ครับผม
นี่เลย
นิ่มดีนะครับ
นิ่มไหมอ่าตัวใหม่เลยครับข้างในก็หรูหรา
นิ่มครับ
หรูมากเลยนี่ครับ นี่
โอ้รอรอนี่มานานแล้วครับกล้องรอบคัน
<laughs> เดี๋ยวเราซ้ายเราซ้ายอ่าเราพี่เปิดไฟเลี้ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกล้องจะขึ้นเลย นะ นี่มันจะเป็นวิว
มันคันตีนจริงๆนะครับ
อืม
เร็ว
เร็วไหม แบบเหยียบเหยียบปุ๊บไปปั๊บเลยอย่างนี้แหละ
ผมว่า คันเก่าว่าเร็วแล้วนะครับเจอคันนี้เหมือนมันนิ่มมันนิ่งกว่าเดิมนะครับ
อ่า นิ่มกว่าเดิมไหม
ครับ ไปไหนไปไหนไปไหนบอกผมเลยนะครับตรงเลยนะครับ
เดี๋ยวตรงตรงไปเลยพี่ตรงไปตรงไปตรงไป อืม
โอ้
เนี่ยแล้วร้อยร้อยกว่าขึ้นปั๊บเดียวเลยพี่
เร็วนะครับ
เร็วมากเลย
ร้อยเก้าสิบแรงม้า
อืม เนี่ย
มีอย่างเดียวอยากได้มากเลยครับผม
<laughs>
ไว้ประดับบารมี
น่าสวยเลยล่ะถ้าพี่ขับอะ
แล้วมีคนออกอย่างครับผม
มีแล้วครับจองเยอะมากเลย
โอ้
จองจองเยอะมากเลย
ตัวนี้นะครับ
ใช่ทอยเอสเนี่ยเพราะว่าหลังคามันสีดำด้วยไงมันสวยด้วยแล้วก็มีระบบความปลอดภัยเพิ่มขึ้นอีก
โอ้
เนี่ยฮะนี่ หรูมากเลยตอนนี้ครับ กล้องเครื่องเสียงก็ดีนะเครื่องเสียงแบบ ผมบอก
อำเภอบ้านโป่ง
เนี่ยเครื่องเสียงอะ
โอ้ดีนะครับ
อำเภอโพธาราม
เครื่องเสียงดีนะ
อำ
เออ เครื่องเสียงดีเวอร์อะตัวเนี้ย
เขาซื้อขับสองขับสี่ไกลครับผม
อ่าหมายความว่าไงพี่ยังไงนะ
รถเขาซื้อขับสี่หรือขับสองไกลครับ
ขับสอง ส่วนใหญ่ก็ปะปลายพี่ขับสองมั่งขับสี่มั่งอะไรเงี้ยครับ
โอ้แล้วแต่
ใช่แล้วแต่ถ้าแบบว่าอ่าอย่างแม่สอดมาซื้อก็จะเป็นขับสี่
โอ้
อ่าอย่างพื้นล่างก็ขับสองเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายข้างหน้าเลยครับพี่ เลี้ยวได้ไหมเนี่ย
นิ่มครับนิ่ม แต่ดานน่าจะเป็นขับ
เลี้ยวซ้ายเนี่ย
โอ้ขวาหน้าแล้ว
พอไม่ทันแล้ว <laughs> ไม่ทันแล้วไปเราไปนู่นกันเออ
ผมนึกว่าขวาหน้า
อืม
ถ้าขับสี่ผมอยากลองขับสี่อะครับ
ไม่มีเลยพี่ตอนเนี้ย
รถขาดตลาดเหรอครับ
มันเหมือนกันพี่แค่มันเป็นตัวโฟเฉยๆ
โอ้
เออขับสองขับสี่ดูข้างหลังนี่ฮะ
หรูหราเลยครับ
หรูหรามากเลยพี่
ไปบ้านผมนี่ดีเลยนะผมออกรถใหม่เนี่ยแค่เอาคันนี้ไปอะ
<laughs> อ้าวแจ๋วเลยนะ
โอ้ปุ่มเยอะเลยครับ
อืม ผมดูวิวปุ่มดูอะไรเงี้ย นี่นะ
โอ้กองล็อกพัน
นี่เป็นกล้อง
ก็ก็แจ่มดีเหมือนกันนะครับ
แจ่มเลยนะมันจะดูได้หลายมุมเลยพี่ตอนนี้นะ นะนะมันจะดูเนี่ยปรับตรงนี้ก็ได้อันนี้จะมูกล้องมองหลังอันนี้จะดูข้างๆนี่อันนี้จะดูใต้ท้องรถ
โอ้
อ่าอันนี้ใต้ท้องรถดูได้นะข้างหน้านะตัวนี้เนี่ย อันนี้จะเป็นบริเวณรอบข้าง นี่เป็นตัวนี้ นี่จะเป็นเส้นเวลาเราหักเลี้ยวมันก็จะเลี้ยวตามเรามันจะเส้นมันจะเอียงไปเลยพี่ อยู่อยู่เทิร์นนี่ได้ไหมอยู่เทิร์นนี่แหละ เทิร์นนี่แหละ เห็นไหมมันก็จะเลี้ยวตามไปดูเนี่ย
โอ้ดีนะครับ
เห็นไหมอ่าเลี้ยวตามเรา
รถรถคันแรกหรือเปล่าครับเนี่ยที่เลี้ยวตามอย่างเงี้ยครับ
ก็ใช่ครับเพิ่งมีระบบนี้ขึ้นมา อืม นี่ไปอย่างนี้เลย อืม ดูกล้องดูวิวนะ ผมต้องจอดก่อนค่อยกดได้
รถวิ่งมัน อะไรไม่ได้เลยหรอกครับ
อืม นี่
มันเหมือนมัน
เหมือนมัน save เราไงอ่าแต่ก่อนนี่อีซูซุนี่ถ้าเกิดว่า
แบบว่า
ดูแต่ก่อนรุ่นก่อนมันดูหนังได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าแต่มันต้องจอดนะดึงเบรกมือขึ้น
ใช่ครับ อ๋อ
แต่ถ้าเกิดวิ่งไปมันดูไม่ได้
เมื่อไหร่ ก็อีซูธรรมดาจะมีกล้องรอบคันเนอะครับ
ไม่รู้เหมือนกันเลยครับตัวเนี้ยฮะ
นี่นี่เอามิว เอ็กซ์ มาก่อนเลยใช่ไหมครับ
ใช่เริ่มจาก มิว เอ็กซ์ ก่อนเลย อืม
มันเหมือนมันแบบว่ามือไม้สั่นมันในตอนเนี้ย มันมันทำอะไรไม่เป็นเลยครับ
<laughs> พวงมาลัยเบาไหมพี่
เบาครับ
เบามากเลยนะพวงมาลัยอะพวงมาลัยเบามากเลย
เบามากเลยครับ
ตอนเนี้ย กันจอก็ใหญ่กว่าเดิมแล้วดีไซน์มันจะ
โอ้
อ่าเห็นไหมมันจะเป็นด้ายเขียวๆอย่างเงี้ยด้ายเขียว
โหเหมือนรถยุโรปเลยนะครับ
อ่าแล้วหรูเลยด้ายเขียวๆที่ล้อก็จะมีวงเขียวๆเนี่ยน้อยๆอาจจะหรูเลย
ใช่ครับ ขอบยี่สิบนะครับ
ใช่ครับตัวนี้ขอบยี่สิบ
ขอบยี่สิบ
อืม
โอ้โหรถใหม่ขับ
รถใหม่ครับมันนะ
มันนะครับแต่มันเหมือนมันว่ามือไม้สั่นนะครับ เหมือนผมทำอะไรไม่ดีอ่ะแล้วผมทำอะไรผิดอ่ะ
<laughs> เออ เออคือแบบมันเก่งๆอยู่
ใช่มันเกมมันไม่มันไม่แบบอะไรนะมัน
ใช่ มันไม่ไม่ไม่ชินไม่ชิน
ไม่ชินครับ
เออไม่ชิน
เข้าสุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับสุดเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราขับไปสักอาทิตย์นึงอะโอ้เดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอาคิดเลยครับรักสองร้อยก็ลื่นแล้วครับ
ปืนลื่นปื๊ดเลย <laughs> นั่นแหละ
นี่มีมันไม่กล้าเลยกลัวทุกอย่างมันกลัวหมดเลยครับ
อ๋อ อืมอะไรครับ
รูนะครับรูมีระดับ
หรูมาก อืม
เบาจริงๆครับ
เบามากอ่ะ
รถแล้วเก่าผมนี่พงคอมันหนักเหลือเกิน
เดี๋ยวพี่ไปขับรถเอ่อของพี่แล้วหนักเลยละ
ใช่ครับมันหนักอ่ะ
เออ
มันไม่ใช่ไม่ใช่ power ครับ
อืม มันต่างกันเลยเนาะบางทีอะ
ใช่ครับ
นี่นะ
โอ้อยากได้พูดไปแล้วอยากได้สักคันนะครับ
อยากได้อะไรไหม <laughs> ให้แม่มาออกอีกคันแล้วพี่
ก็มีอย่างเดียวแหละครับ
อืม เดี๋ยวนั้นเอาไปใช้งานอันนี้ขับเองเหมือนกันพี่
นะมันมันแตะแล้วมันไปเลยนะครับ
อัต อัตราเร่งดีนะ
ใช่ครับแตะแล้วมันวุดวุดเลยอะครับ
อัตราเร่งดี เออ
แบบแป๊บแป๊บจะร้อยอีกแล้วอะครับ
อัตราเร่งดีมากอ่ะ
แอร์เย็นนะครับ
เย็นมากครับตัวนี้ อืม
ไปเปิดบูธที่ไหนครับผม
ก็ เอ่อล่าสุดนี่ไปที่คลองคลองลาน
ของร้าน
เออล่าสุดนี่ไปคลองลานเอาตลาดนัดบูธนะพี่
โอ้ไปไกลเหมือนกันนะครับ
ไกลครับไกลครับคือที่เราไปไกลๆเพราะว่าบางทีลูกค้าอยากจะดูรถอะไรเงี้ยเขาก็ไม่มีเวลามาไง เออกว่าจะเข้าเมืองแต่ละทีก็ต้องหาธุระปะปางอะไรมาแล้วก็ไปหา
โอ้ ตัวเก่ากับตัวใหม่ก็นี่สวยเหมือนกันนะครับ
ที่ให้ดูเลย อ่าเหมือนกันพี่ดูเดี๋ยวพี่ดูวงเลี้ยวตีวงเลี้ยวนะแคบ
มือเดียวสบายเลยมั้งครับเนี่ย
เออ เดี๋ยวเลยพี่เห็นไหมตีวงเลี้ยวแคบมากอ่ะ
แคบครับ เข้ากรุงเทพได้สบายเลย
นี่ห้าห้าจุดห้าจุดห้าหรือห้าจุดหกเมตรเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะโดยปกติมันหกจุดห้า
เบาเบามากครับ
เนี่ยเลี้ยวสุดเลยพี่ เลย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 
โอ้เอา ขอโทษทีครับ
เดี๋ยวถอยหลังถอยหลัง เดี๋ยวระวังรถข้างหลังด้วยพี่ ตีไฟเลี้ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้รถเขาไปหมดกันพี่
ตื่นเต้นจัดลืม
<laughs> ลืมลืมของก็สุดเลยเงี้ย
ไม่ว่าเป็นรถผมแล้วนะคันนะ ผมว่าเดินหน้ากว่าครับ
เดี๋ยวนะ
เดินหน้าแล้วก็เหมือนย้อนศรได้ไหมครับ
ไม่ได้เอออ่า
ไม่ได้หรอ
อ่ะย้อนย้อนก็ได้ <laughs> ย้อนก็ได้
เนาะไม่จริงนะครับแค่นี้เองอ่ะ
อืม